โอ้ยหาเรื่องกูอีกแล้วนะครับ อ่ะพี่
จวด
เดี๋ยวแป๊บนึงบอมคอกัน อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะพร้อมแล้ว
พี่พยายามอย่าชนค่าซ่อมแพงครับ
โอเคครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม เนี่ย สวัสดีครับผม
สวัสดีฮะ
โอ้พี่สาวทำอะไรอยู่เนี่ยครับนี่
อ๋อกำลังจะบินฮะกำลังจะออกเมือง
โอ้ครับเอาคือเมืองที่นี่มันอยู่ยากใช่ไหมครับ เลยต้องอันนี้จะบินไปไหนครับเนี่ย มีฮอตสปอตได้ยังนี่
เออ
แมนเขาบริเวณออกแล้วนะ
อ๋อ เขาออกอย่างนั้นใช่ไหม เขาออก
คนละออก
อ๋อโอเคโอเค พี่สาวชื่ออะไรครับนี่
ตอกแตกค่ะ
พี่ติ๊กตอกเหรอ
ใช่ครับ
แตก
อ๋อตอกแตก
พี่ชายครับ ลองอุ้มผมระวังหน่อยได้ไหมตัวผมเป็นอะไรไม่รู้
มันอุ้มไม่ได้มั้งนี่
อุ้มตัวเองได้ครับ
อุ้มตัวเองได้อุ้มตัวเองได้
อุ้มตัวเองโอเคครับ
โอ้โห500 ดาวเลยโอ้โห
หายแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะ500 ดาวเลยเหรอ อ้อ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 
กาชาอยู่หนเปิดเพิ่ม
ขอบคุณครับนะครับ500 ดาว แล้วพี่สาวตอนนี้อ๋อเดี๋ยวคือมานานแล้วใช่ไหมครับมาพักที่นี่นานแล้วแล้วเดี๋ยวกำลังจะบินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ต๊อกแป๊กใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
โอ้ครับผมแล้วทุกวันนี้ทำงานคนเดียวไหมครับนี่
เปล่าครับ
ทำงานกับใครครับ
ทำงานกับแฟน
เดี๋ยวเฮียกลับเถอะ ไป
จบ
เชื่อผมแล้ว ไม่ต้องเอาฟังผมนะไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดอะ รอบหน้านะ
นี่ ขวามือนี่ขวามือนี่ ไป
หวานปากหวานปากโอ้นี่ไงแซ่บ โอ้ยสองคน เธอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาทำงานกันหรือยังครับเนี่ยหรือว่าไปไหนมาก่อนครับนี่ก่อนมานี่
อ๋อยืนแลนตัวเองค่ะแลนแก๊ง
โอ้อยู่แก๊งอะไรครับพี่
แก๊งมาเจนต้าค่ะ
มาเจนด้า
มาเจนต้า
อ๋อมาเจนต้า ครับผมครับครับ อ๋อคือมารอดูใช่ไหมครับยืนรอ
ไม่ค่ะแบบว่าทำงานเสร็จหรือเหนื่อยๆก็จะมายืนแลนกันแบบเปื่อยๆมือกัน
ครับครับครับ อยู่กันเยอะไหมครับนี่
มีแต่ผู้หญิงค่ะ
อ๋อเป็นแก๊งผู้หญิงแก๊งสาว
ใช่ค่ะแก๊งหญิงล้วน
อ๋อโอเคครับพี่โอเคครับผมขอบคุณครับ
มาใหม่เหรอคะ
ใช่ครับมาใหม่ครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วครับพี่ไปเถอะพี่เชื่อผม
ใช่
อุ้ยผมไปใกล้นิดเดียวแม่งมาสองตัวเลย
อยากเองอยากเห็นขี้คุกมั้งขี้คุกอยู่ในคุกเลยนะขี้คุก
อะไรนะ
พอดีมันโดนตำรวจจับมันอยู่ในนั้นมันพวกขี้คุก
เออคนตำรวจจับจะไปอยู่นั้นเด้ออย่าไปหาอยู่เด้อนี่มัน
คือไงคือเราจะโดนตีแล้วหรือยังไง
ไม่โดนไม่
โดนเนี่ยหลงตีใครอะผมไม่รู้ ไหนคนไหนอะนี่คือคุกเหรออ๋อนี่ไง jail WhatCity jail นี่ไง
เจ้าก็ใส่ชุดที่เขาน่ะ
นี่ถ้าแต่งตัวแล้วนี่เนี่ยต้องไปอยู่ข้างในนี่เขาจะบอก
เออในนี่
เอ้าอุ้ยมันเหมือนผมเลยวะ อุ้ยผม
แต่งตัวแล้วนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ย ผมไม่รู้นะคุณผู้ชม อุ้ยพี่ ผมสาบาน ผมสาบาน ผมบอกเลย
นอนก่อนนะพี่ฝันดีครับ
ไม่ได้หนีครับ ผมสาบานครับพี่ผมจะบอกพี่ไว้นะเอาแบบด้วยเกียรติของผมเลย เนี่ย
นี่
ผมจะบอกว่า
โอ้ย
ตอนผมแต่งตัวผมไม่รู้จริงๆว่าชุดคุกเขาเป็นชุดนี้
อย่าไปคุกอย่าไปคุกข้าวอย่างนี้ที่ไหนนะเนี่ยโดนนะโดนจนจกเลยนะ
ครับผมไม่ผมสาบานผมไม่รู้จริงว่าชุดคุกเขาเป็นชุดนี้ครับจริง
ๆสาบานท่าอื่นนะ
สาบานท่าอื่นเด้อ
เจอสาบานท่าอื่นนะที่หลังอ่ะสาบานท่านี้อ่ะ
ครับผมครับผม
โดนลงโทษทีเดียวเลยนะ
ครับได้ครับเจ๊ครับผม
มากระเป๋า นี่จีบสาวคนนี้ให้เบิ้งได้นี่เอา
โอ้เขามีแฟนแล้วดูสภาพ
ไม่มีจีบเลย
ลองดูไหม
เร็วลองเลยลอง
test เสียงก่อน test เสียงก่อน test เสียงก่อน
test เสียงก่อน test เสียงก่อน
อ้าว สวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีจ้า
พี่สาวชื่ออะไรครับนี่
ชื่อโม้ยจ้า
โม้ย
จ้าเอาชื่อเต็มไหม
โม้ยนี่เหรอครับ
ชื่อโม้ยชื่อขโมยขโจรจ้า
อ๋อขโมยขจรชื่อโม้ย
โม้ย
โม้ย
เรียกโม้ยจ้าโม้ย
โม้ย
โม้ยจ้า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 
โอเคครับโอเคโอเค
ประแดงจ้า
โอเคครับผมสบายดีนะครับ
เออก็ดีจ้ายังไม่ตาย
อันนี้คุณโม้ยมานานหรือยังนี่หรือกำลังมา
ไม่จ้ามาตั้งนานแล้วจะอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วจ้า
อ๋ออันนั้นผมเข้าใจอยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่าหมายถึงว่า บินมาที่นี่นานหรือยัง
บินไม่ได้จ้าเป็นคนไม่ใช่นกจ้า
เฮีย
ไปว่าถึงเลย
ซิบนะซิบซิบซิบกระซิบ ผมว่าไม่รอดว่ะคนนี้
กระซิบเป็น
นะ ไม่
ลอง
อ๋อสบาย
ดูหน้า
ลองดู
อะไรที่ได้มายากๆนี่แหละจะได้อยู่กับเรานาน
จริงจริงจริงโมยก็คิดอย่างนั้นโมยก็คิดอย่างนั้นจริงจริง
ได้อันนี้แสดงว่าเขาโสดเนี่ย
โอเค
แสดงว่าโสด
เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกันเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ไปสาม
เอาใหม่
มา มวยครับ มวยละมวย ละมวยนี่ แต่งตัวแนวไหนครับนี่ ผ้าไหมวะ แบบแนวไหนนี่อเมริกา
ดูเข้ากันด้วยนะ
ผ้าจ้าใช่จ้ะผ้าไหมนะผ้าไหมนะเอผ้าไหมอ๋อใช่จ้ะผ้าจ้ะไม่ได้นุ่งกระสอบจ้ะ
นี่ยังไม่ได้แนะนำตัวเขาแนะนำตัวให้เขารู้จักแนะนำเขานะ แนะนำตัวเองก่อนแนะนำตัวเองก่อน
ผม คุณมวยผมชื่อมักกะเวาเราซื้อนะ
อ๋อสวัสดี
มักกะเวามักกะเวา ชื่อมักกะเวาครับ
มักกะเวาเราซื้อแปลว่า
นามสกุลเราซื้อ
เราซื้อแปลว่าคุณครูเหรอ
แมนแมนแมน
เป็นจีนเนาะ
โอ้ยดาวก็รีบส่งเกิน
แปลว่าคุณครูมักกะเวาเหรอ
อะอะไรนะครับ
คุณครูมักกะเวาเลยคุณครู
อ๋อไม่ได้เป็นครูครับพอดีว่า
เอาเราซื้อ
นามสกุลพ่อประมาณ3 ชาติที่แล้วอ่ะ
3 ชาติเลยละจ้ะ
แมน
พ่อตายบ่อยจังเลยไม่เหนื่อยเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพ่อของพ่อแล้วก็ของพ่ออีกทีนึงอะครับ
โอ้โหพ่อซ้ำเมนเลยนะจ๊ะ
แมนพ่อของพ่อของพ่อ
โอ้โห
ครับผม
พ่อน่าจะเน่าตายรายวันแล้ว
ก็คือนามสกุลต่อกันมาเรื่อยๆครับคุณมุ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวผมรอก็ได้ แอดมินไหมอาสองแป๊บนึงครับมา โอ้ยดาวมาไว้เรื่อยๆเลยวะ ป้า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 
5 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 FC จากบ้านหนองคิมูจิครับ
โอ้มาไกลอะเนี่ยนะครับ บ้านหนองคิโมจิซะด้วยยัดแค่ เฮ้ยมาละมาเลย โม้ย นะครับ อ่ะไม่
มาจ้ามาจ้าทำธุรกิจเสร็จแล้ว
อยู่นี่หรือจะไปด้วย
ไหนต่อ
อยู่ในใจเราก็ได้นะ
ต่อนะเจ้าระวังต่อต่อยแล้วมันเจ็บ
คุณม้วยคุณม้วยคุณม้วย
ว่าไงจ๊ะ
อันนี้คุณม้วยอยู่แก๊งสาวๆป่ะครับนี่
โอ้ยอยู่แก๊งแม่บ้านจ้าอยู่แก๊งแม่บ้านไม่เห็นชุดเลย
เฮีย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  กระซิบนะกระซิบกระซิบ หลังเข้าหลังเข้า
ขายยาปะ
หลังเข้า
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยิน
อาวุธไม่มีสักอย่าง
ไม่มีใครได้ยิน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัวดิ
เดินหน้า
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยองอย่าไปหยองเราซื้ออย่าไปหยองดีวะสู้ๆนี่
พี่อาสองพี่แหลม แล้วก็พี่อีกคนนึงสบตาสองคนไหม
อะไรนะครับ
กันให้ผมนะกันให้ผมนะ
ดูด้วยให้ดูด้วย
ถ้าผมโดนนะพี่รับผิดชอบผมนะ
โอเคเอาไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนอย่าจะช่วยอย่าช่วย โดนแล้วไปสู้เขาสู้เขา
เดี๋ยวบอลได้เบา
ครบไว้นะครบไว้ มาเจ๊เรามาคุยนี่หน่อย แป๊บนึงนะเจ๊
ได้จ้ะได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึง โอ้โห
ขำไม่ไหว5 5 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
ขอบคุณครับน้องคุณวรลิศมาโอ้โหหน้าใครว่าใหญ่ยิ่งหายนะครับผมขอบคุณครับผมครับให้ดาว มาแล้วครับมาแล้วครับทำไมครับ
อยู่ไปโรงพยาบาลแล้วนะ
โอเค see you again next time tomorrow thank you sit down
โอ้โห เสียเราซื้อแต่เจี๊ยด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ
โอ้
เจี๊ยเราซื้อไม่เจี๊ย
จ๋อ
ก็แต่
เค้งจ้ะเค้ง
คุณมวยอันนี้คุณมวยอยู่แก๊งเดียวกับ
มวยจ้ะมวย
คุณมวยครับคุณมวยอยู่ คุณมวยอยู่แก๊งเดียวกับพี่ผู้หญิงเขาหรือเปล่า
โอ้ยอยู่แก๊งแม่บ้านจ้าแม่บ้าน
แก๊ง
ชุดเล
แก๊งชื่อแก๊งแม่บ้านใช่ไหม
อ๋อจ้าจ้าแม่บ้านแม่บ้านเนี่ยนะจ้าแม่บ้านเลย
ว่าไปทางอื่นไหมไปทางอื่นไหมไปทางอื่นไหม
เฮีย
รักกันไหม ไปทางอื่นกลับมานี่มานี่มาเดินมาเดินมาเดินมานี่เดินมานี่
ผมว่าไว้ก่อนดีกว่า
ไม่
มานี่มานี่นี่เขามาคุยกัน
ไม่เอามาพี่
ไม่ใช่เลยโอกาสโดนมันสูงเนี่ยผมเห็นเขาควักอะไรไม่รู้ด้วยเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่เรื่องของเรา
ไม่ใช่เรื่องของเราอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเค
เราอยู่นี่เรา
เฮียแม่งดูไว้เฮียดูไว้ดูไว้
สู้ดิสู้สู้เจ๊เจ๊เราซื้ออะไรนั่นน่ะ
เจ๊เจ๊เราซื้อนี่เฮาเราตายไรปีไงอย่างนั้น
พี่สมเด็จแต่ป้า
คุณม้วยนี่เหมือนเราเคยเห็นคุณม้วยอีกที่หนึ่งนะ จริง
ที่ไหนจ๊ะ
ไหน
จริงหรือ
จริงไม่อันนี้แบบสาระเลย
จริงว่ะ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วจ้ะ
มั่วสิ
จะโอตีงานปุ๋ยโอตีงานผีไปจะไปไหนเล่า
ชื่อเอเนลค่ะ
โอ้
อะไรนะ
โอ้
เรียบร้อยละอากู
ตาบัตตาบัตจา
อากูให้มาคุยแท้
เอาเองเลย
นุ่นนะคุยไปทำไมนะคนนั้นน่ะ
คุยอะไรกันนะตรงนั้นนะ
อย่าไปหาเขาจะดีที่สุดครับ
ไม่ดีเลยอยากเสือกนะ
ไม่ดีหรอกครับผมไปดูบ้านเขาเมื่อกี้
เรื่องชาวบ้านเรื่องข้างบ้านเนี่ยป้าชอบ ป้าชอบเสือกลูกป้านะเรียนเก่งนะหนูอะลูกลุงก็มีไหม
อ้าวสรุปป้ามีลูกแล้วเหรอ
โอ้ใช่ป้ามีลูกแล้ว
โอ้ไม่บอกผมตั้งแต่แรกโอ้โห เนี่ยกลับเถอะ มีแล้วนะ ไม่เป็นไรเจ๊
ไปไหน
กลับเถอะ
เขาว่างเหรอเฮ้ยเขาว่าง
เสียงใส่เพื่อเรา
เขาหาแค่แบบว่าไอ้นี่หรอ
พี่อย่าชนบ่อยนะคะค่าซ่อมมันแพง
แบบนี้หรอ
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับเปล่าเปล่าเปล่า ไม่ผมจะบอกว่า
ถ่ายไว้ถ่ายไว้หน้าคนแบบเนี้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้เลย
โอ้โหเขามีของครบเลยว่ะ
สปอตไลท์ยิงเข้าไป
ไม่ เฮีย
คนแบบนี้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ถ่ายไว้จ้า
เอ้ยสอง
เราพูดเดียวกันดีกว่าโทษ
เฮีย
ถ่ายไว้
ผมจะบอกว่า
ครับสัมภาษณ์ครับตอนนี้ว่ายังไงครับตอนนี้
ไม่ใช่ผมจะบอกว่าคุณโม้ยเมื่อกี้นะครับเขา ผมเมื่อกี้มันมี messenger นะครับผมไปดูในโทรศัพท์เมื่อกี้
เจอ
นั่นแหละนั่นแหละ
เฉย
ขอค่ะแล้วถือไม้ให้ค่ะ
คือเมื่อกี้มี
ยังไงคะ
มีข้อความแจ้ง
ว่าไป
ครับผมมีข้อความแจ้งขึ้นมาว่า
ใช่ค่ะว่าไปค่ะ
ครับผม
แจ้งว่าอะไรคะ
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 ครับผมคือเมื่อกี้
เมื่อกี้แล้วค่ะเมื่อกี้แล้วค่ะต่อ
ครับผมคือเมื่อกี้ครับมีข้อความขึ้นมาในโทรศัพท์ผมครับบอกว่า
ค่ะเติมหน้าเติมแป้งซับเหงื่อหน่อยเฮ้ย
อะไรให้อ่ะมาต่ออะไรให้ต่อเลย
หนีไมโครโฟนทำไมอะคะงง
ต่อเลยค่ะต่อเลย
เนี่ยผมว่าไม่น่าได้พูดว่าวันนี้จริง
พูดค่ะพูดค่ะ
ครับผม
1 2 3 action cut ไป
คือเมื่อกี้ครับที่เป็นข่าวดราม่าในกระแสหนึ่งครับที่เขาบอกว่ามีผู้หญิงที่เขาบอกมีลูกแล้วครับแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็เกงสีส้มนะครับเขาเดินผ่านมาอย่างไวนะครับผมก็เลยจะมา
เกงสีส้ม
ใช่ครับ
คุณว่าคุณไหม
ผมว่า
ข้างในหรือข้างนอกครับ
น่าจะคนข้างในครับแต่ไม่น่าจะใช่ผมอ่ะ แค่แต่งตัวคล้ายอะครับ
ข้างในนี่เขาไปลึกไหมคะ
ฮะ
เขาไปลึกไหมคะข้างใน
ก็ มันอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ทีเนี่ยครับ
อ๋อใช่เหรอคะเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรคะไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรคะ
อะไรไม่รู้เกาเหลาเกาเหลาอะไรไม่รู้ครับ แต่เมื่อกี้คือข้อความผมมันขึ้นมาพอดีครับว่า เฮ้ย เอ้ยไอเวาอยู่ไหนวะมาทำงานในร้านเนี่ย ครับเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วครับโอ้แป๊บนึงนะครับ โอ้ข้อความขึ้นบ่อยเหลือเกินเลยดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเลยแป๊บนึงนะไปเฮียทำงานกันไป โอ้
คุณชื่ออะไรอะคะ
อะไรนะครับ
What is your name?
My name is มักกะเวาครับผม
มักกะเวา
ใช่ครับมักกะเวาครับ
นกกาเวา
มักครับมัก
นี่ชื่อ
นกกาเวา
มักกะเวาครับผม
เดี๋ยว
พูดอะไรอ่ะ
เฮยู
พูดอะไรอ่ะ
ชื่อ
พูดภาษาจีนค่ะ เขาเป็นคนจีนใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
เขาชื่อนกกาเสา
เขาว่าเขาเป็นคนจีนนะบอกก็เขาบอกว่าเขาชอบกา
พ่อเก่าครับ พ่อสมัยที่ชาติที่แล้วครับผมพอดีว่าเขามีเชื้อสายจีนติดมานิดนึง
นกกาเวา
อ๋อเป็นจีนอพยพเรือสำเภาเหรอคะ
เอาอย่างนั้น
พาเขาไปตัดผมเลยค่ะแบบตัดผมตัดเขาน่าจะดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเจ้าผ้านิดหน่อย ว่าดูจากทางเขาน่าจะเดินทางมาไกล
ก็ ถามมาไกลไหมก็พอสมควรครับ
ไกลจากตรงนั้นอะชามคุกอะ
ก็คือ
ดูชุดสิ
เดียว
อ๋อแล้วคุณเดินทางโดยเรือสำเภาแล้วได้โลสำเภาไหมคะ
ได้อะไรนะครับ
ได้โลสำเภาอ๋อเปล่า
โลสำเภา
เฮ้ยแล้วคุณทำเพื่อนอีฉันทำได้อย่าง
ดูค่ะดูสาวที่กล้าพูด
งงว่ะ
สำเภาโดยไม่รู้สึกอะไรขอดูหน้าหน่อยค่ะขอดูหน้าหน่อยนะคะสาวที่พูดคำว่าโลสำเภาโดยที่ไม่รู้สึกอะไรไหน
ดู
หน้ามันเป็นอย่างนี้
แป๊บนึงนะครับโทรศัพท์มาครับโทรศัพท์มาพอดีว่า พี่ผมโทรมาครับแป๊บนึงนะครับ ไปเนี่ยรีบไปเถอะนะ ผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยจริงไป ฮัลโหลครับครับผม นะครับทำงานอยู่ครับเอา ไล่เก็บงานอย่างดีเลยพี่ ครับผม สั่งแล้วครับสั่งแล้วครับ ได้ครับได้ ฮะ ตอนนี้เลยเหรอ โอ้ ได้ครับเฮียได้ครับได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีบแจ้งบอสให้ทราบอีกทีนึงครับผม ได้ครับได้ โอเคครับราชแดดเซอร์โอเคครับผมเจอกันครับ
เดี๋ยวเราไปดิ
ระหว่างน้ำไผ่อะ
อ่ะเฮียทำงานเถอะจริง
เฮ้ยระหว่างนี้ ซีแนะนำเด้อคันซีสองไฟหัน
ผม
มันต้องประมาณสักโอ้ดึกแฮงอีดีอันนี้มันก็บอกอยู่ดึกปันใดนี่
โอ้ยันวัง
ว่าไป
เอ้า
ถ้าสนามไปจีเหล็กทาวะล่ะถ่ายเวลาเพราะว่าตอนนี้พวกสั่งไฟมันหลายมันแย่งกันหลายเลยในเมืองเขาไปจีเหล็กทาวะ
ไอ้สองเดี๋ยวกูต้องไปซื้อ copper ที่ตู้นะ
เออเดี๋ยวกูไปรอที่จีเหล็กก็ได้ทั้งนั้นเดี๋ยวกูขนไปเอารถมึงเก็บรถมึงเก็บแล้ว
พี่ข้าไม่หล่อนรอบเมย์พี่ไปใส่เสื้อ ชุดไปเวทใช่ไหมตอนนี้
ใช่ไปเวทสบายสบาย
ไปเวท
ไอ้โจ๊กอันนี้ลบเด้อลบเบิกรถไงได้ป่ะนี่ขึ้นมาขึ้นมา
เอาผมไปด้วยบ่
มาขึ้นมาขึ้น
ไปเฮียแหลมเฮียแหลมไปเฮียแหลมเฮียแหลม
ไอ้สองมึงจะไปจีเหล็กใช่ไหมเดี๋ยวกูตามไป
มึงซื้อที่จีเหล็ก
มึงพาเขาไปเฮ้ยมึงพาเขาไปซื้อที่จีเหล็กยัง
ผมยังไม่